สวัสดีครับ เหล่าซือขอเล่ากลับมาอีกแล้วครับ เรายังอยู่กับนี่นะครับสามกระบี่สาวนะครับ ผลงานการเขียนของเนี่ยอู้เช็งและงานแปลของคุณจำลองพินาคะเช่นเดิมนะครับคราวที่แล้วเราถึงตอนที่ว่าฮือคักไต้อ๋องนั้นเปิดตัวพระสังฆราช ปรากฏว่าเป็นหลวงจีนเลี้ยวอิมศิษย์ผู้พี่ของแปะไทกัวศิษย์พี่ใหญ่แห่งแปดผู้กล้ากังหนำเรามาต่อกันตรงนั้นเลยครับหลวงจีนเลี้ยวอิมเป็นศิษย์คนโตของแม่ชีแขนเดียวได้รับการแต่งตั้งจากองค์ชายสี่ให้เป็นพระสังฆราชเห็นแปะไทกัวอยู่ที่นี่ด้วยก็เอ่ยขึ้นว่าเมื่อเจ้ามาได้ทำไมข้าจะมาไม่ได้แปะไทกัวเอ่ยว่าตนนั้นมาที่นี่ก็เพราะเรื่องคู่มั่นและก็จะขัดขวางพ่อตาไม่ให้สวามิภักดิ์ต่อราชวงศ์ชิงจึงถามกลับว่าแล้วศิษย์พี่ใหญ่นั้นมาที่นี่ทำไมเมื่อ 6-7 ปีก่อนที่จะเป็นศิษย์ของแม่ชีแขนเดียวหลวงจีนเลี้ยวอิมนั้นเคยคบหากับอุ้ยเอียงอุ้ยเจ้าของเกาะเล้งหุนเต้าสมคบกันเป็นโจรแต่ต่อมาถูกแม่ชีแขนเดียวรับไว้เป็นศิษย์ด้วยระเบียบของสำนักแม่ชีแขนเดียวหลวงจีนเลี้ยวอิมอดกลั้นข่มจิตใจฝึกฝนวิชาจนสำเร็จแล้วก็ลงจากสำนักแต่ก็ยังไม่กล้าที่จะแสดงความชั่วร้ายของตนออกมาอย่างเปิดเผยเพราะเกรงกลัวแม่ชีแขนเดียวจึงกลับไปหาอุ้ยเอียงอุ้ยที่เกาะเล้งหุนเต้าเพื่อเสพสุราหาความสุขแต่แม่ชีแขนเดียวก็ยังได้รับข่าวอยู่ดังนั้นเมื่อ5 ปีก่อนตอนที่ถังเหี่ยวล้างนั้นขึ้นเขามินสัวแม่ชีแขนเดียวจึงฝากให้หลี่ซื่อเหนียงนั้นชำระสำนักด้วยแม่ชีแขนเดียวนั้นดับขันเมื่อ2 ปีก่อนที่เขามินสัวแปะไทกัวจึงเชิญโจหยินเป๋โล่หมินเจียมกำฮ่งตี้จิวชิมกับเหล่าศิษย์กลับไปจัดงานศพของอาจารย์ขาดก็แต่หลวงจีนเลี้ยวอิ่มเวลานั้นแปะไทกัวก็รู้สึกว่าผิดสังเกตที่หลวงจีนเลี้ยวอิ่มนั้นไม่มางานศพแต่ก็ไม่คิดว่าหลวงจีนเลี้ยวอิ่มนั้นได้สาบานเป็นพี่น้องกับองค์ชายสี่แล้วโดยที่หลวงจีนเลี้ยวอิมนั้นได้กำจัดชาวยุทธที่เป็นศัตรูกับราชวงศ์ชิงไปและองค์ชายสี่ก็ปลนเปลือหลวงจีนเลี้ยวอิ่มด้วยนางกำนันในวังจนหลวงจีนเลี้ยวอิ่มนั้นสลัดทิ้งข้อห้ามทั้งปวงของสำนักองค์ชายสี่ยังแต่งตั้งหลวงจีนเลี้ยวอิ่มเป็นพระสังฆราชอีกด้วยดังนั้นคำถามของแปะไทกัวจึงสะกิดใจดำของหลวงจีนเลี้ยวอิมทำเอาพูดไม่ออกแต่ฮือคักไต้อ๋องก็ต้องตอบแทนว่าหลวงจีนเลี้ยวอิมนั้นเป็นพระสังฆราชเป็นคนสนิทขององค์ชายสี่ดังนั้นแปะไทกัวควรจะเชื่อคำพูดของศิษย์ผู้พี่แปะไทกัวได้ยินก็เกิดโทสะขึ้นมาร้องถามว่ากฎทั้ง10ของสำนักข้อที่1คือต้องทำตัวเป็นปฏิปักษ์กับราชวงศ์ชิงพ่อแม่ชีแขนเดียวเป็นธิดาของราชวงศ์หมิงกฎข้อนี้จึงเป็นกฎที่สำคัญอย่างยิ่งหลวงจีนเลี้ยวอิมเป็นถึงศิษย์คนโตทำไมถึงมาสวามิภักดิ์ต่อราชวงศ์ชิงหลวงจีนเลี้ยวอิมทีแรกก็สีหน้าแปรเปลี่ยนแต่เมื่อฟังจบก็หัวเราะเอ่ยว่าแปะไท กัวนั้นอายุน้อยกว่าตนหลายปีในฐานะของศิษย์คนโตก็มีหน้าที่จากอาจารย์ที่จะคอยตรวจถามความคืบหน้าวิทยายุทธจากศิษย์น้องจึงท้าทายให้แปะไทกัวนั้นแสดงฝีมือออกมาแปะไทกัวรู้ดีว่าหลวงจีนเลี้ยวอิมนั้นได้รับการถ่ายทอดฝีมือจากแม่ชีแขนเดียวโดยตรงดังนั้นศิษย์น้องแทบทุกคนล้วนฝึกจากการถ่ายทอดจากหลวงจีนเลี้ยวอิมอีกทีพอศิษย์ทุกคนลงจากเขาแล้วแม่ชีแขนเดียวก็ยังเกรงกลัวว่าเหล่าศิษย์นั้นจะเกลียดค้านจึงให้หลวงจีนเลี้ยวอิมที่ลงเขามาก่อนนั้นคอยตรวจสอบความคืบหน้าวิทยายุทธของศิษย์น้องแปะไทกัวจึงเอ่ยว่าวิชาของตนนั้นส่วนใหญ่ศิษย์พี่ก็เป็นผู้ถ่ายทอดให้หลวงจีนเลี้ยวอิมจึงเอ่ยว่างั้นก็แสดงฝีมือที่ก้าวหน้าในช่วงนี้ออกมาก็ได้แปะไทกัวจนปัญญาจำต้องเดินออกมายืนอยู่ตรงกลางลานกลางแจ้งเอ่ยกับทุกคนว่าตนคิดจะปิดดอกไม้ที่อยู่บนต้นไม้ด้านนอกเชิญแขกเหรื่อออกไปทำเครื่องหมายของดอกไม้ไว้ตนจะปลิดดอกไม้เหล่านั้นลงมาให้แขกเหรื่อก็ได้เลือกดอกไม้ไว้17ดอกแปะไทกัวก็ทำเครื่องหมายไว้ยังไม่ได้ปลิดลงมาแล้วก็บอกให้ฮือคักไต้อ๋องนั้นดับไฟฮือคักไต้อ๋องส่งสัญญาณให้ดับไฟทันทีที่มืดลงทุกคนก็กลิ่งเกรงว่าจะถูกลอบทำร้ายจึงระมัดระวังตัวได้ยินเสียงแหวกอากาศในความมืดแล้วแปะไทกัวก็เอ่ยว่าจุดไฟได้พอไฟสว่างขึ้นแปะไทกัวก็เชิญทุกคนกลับไปเบื้องนอกดอกไม้ทั้ง17ดอกที่ถูกทำเครื่องหมายไว้ในตอนแรกก็ร่วงหล่นกองอยู่ตามพื้นโดยที่ไม่มีดอกอื่นร่วงหล่นปะปนลงมาเลยชาวยุทธเห็นอย่างนั้นก็อ้าปากค้างในความชำนาญเรื่องอาวุธซัดของแปะไทกัวแปะไทกัวเอ่ยว่าศิษย์พี่ช่วยแนะนำด้วยหลวงจีนเลี้ยวอิมก็เอ่ยว่าก็ไม่เท่าไหร่ผู้คนทั้งหมดเห็นแล้วว่าฝีมือซัดอาวุธลับของแปะไทกัวนั้นล้ำเลิศอยู่แล้วหลวงจีนเลี้ยวอิมออกจะพูดโอ้อวดเกินไปหลวงจีนเลี้ยวอิมจึงบอกว่าดอกไม้นั้นเป็นของตายคนนั้นเคลื่อนไหวได้โดยเฉพาะถ้าเจอกับคนที่มีฝีมือการซัดอาวุธลับของแปะไทกัวน่ากลัวจะขว้างไม่ถูกอะไรเลยแปะไทกัวก็ยอมรับว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆแม้ในใจจะไม่คิดยอมแพ้ก็ตามหลวงจีนเลี้ยวอิมรู้ว่าแปะไทกัวนั้นคิดอย่างไรจึงบอกว่าถ้าไม่เชื่อก็ให้แปะไทกัวลองซัดอาวุธลับมาที่ตนก็ได้แปะไทกัวเห็นว่าศิษย์พี่ของตนสวามิภักดิ์ราชวงศ์ชิงไปแล้วก็ถือว่าเป็นศัตรูดังนั้นตนจะไม่เห็นแก่ความสัมพันธ์ศิษย์ร่วมสำนักอีกต่อไปจึงก้าวออกไปบนลานกว้างหลวงจีนเลี้ยวอิมก็ก้าวเดินออกไปเช่นกันแขกเหรื่อทุกคนถอยหลังออกห่างจากลานกว้างแล้วหลวงจีนเลี้ยวอิมก็ถามหาอาวุธลับจากฮือคักไต้อ๋องฮือคักไต้อ๋องก็บอกว่าในป้อมของตนนั้นมีอาวุธลับอยู่หลายชนิดหลวงจีนเลี้ยวอิมนั้นอยากได้แบบไหน จำนวนเท่าไหร่หลวงจีนเลี้ยวอิมบอกว่าเอามาให้หมดสักสองเข่งเลยก็ได้แล้วพออาวุธลับทั้งสองเข่งถูกยกมาหลวงจีนเลี้ยวอิมก็ให้วางไว้ที่เบื้องหน้าของแปะไทกัวแล้วก็เอ่ยว่าถ้าแปะไทกัวใช้เข็มดอกบ๊วยหมดแล้วก็สามารถใช้อาวุธลับในเข่งนี้ได้เลยแปะไทกัวย่อมโกรธมากแล้วหลวงจีนเลี้ยวอิมก็ควงไม้เท้าในมือเอ่ยว่าซัดมาได้เลยแปะไทกัวซัดเข็มดอกบ๊วยออกไปแต่ก็ดูว่าเหมือนมันจะหายไปในอากาศและพยายามซัดเข็มดอกบ๊วยไปในทางอื่นเพื่อหลอกล่อก็ไม่ได้ผลเข็มดอกบ๊วยไม่สามารถกระทบร่างของหลวงจีนเลี้ยวอิมได้เลยทั้งๆที่การควงไม้เท้าของหลวงจีนเลี้ยวอิมนั้นไม่ได้ดูรวดเร็วมากแต่อย่างใดแปะไทกัวจึงคิดลองเปลี่ยนชนิดของอาวุธลับบ้างหลวงจีนเลี้ยวอิมหัวเราะเอ่ยว่าให้ลูกน้องของฮือคักไต้อ๋องนั้นช่วยแปะไทกัวซัดอาวุธลับในเข่งนั้นใส่ตนได้เลยฮือคักไต้อ๋องส่งสัญญาณให้ลูกน้องนั้นซัดอาวุธลับในเข่งออกไปเสียงอาวุธลับกระทบไม้เท้าดังต่อเนื่องเข็มดอกบ๊วยของแปะไทกัวขนาดเล็กก็แทรกเข้าไปในระหว่างอาวุธลับเหล่านั้นแต่ก็ไม่ถูกกระทบหลวงจีนเลี้ยวอิมเลยจนกระทั่งเข็มดอกบ๊วยและอาวุธลับในเข่งหมดสิ้นอาวุธลับมากมายที่กองอยู่บนพื้นล้วนถูกลมจากไม้เท้ากระแทกหักสะบั้นบิดเบี้ยวไปหมดเข็มดอกบ๊วยที่ละเอียดก็ปักอยู่บนปลายไม้เท้าพลันหลวงจีนเลี้ยวอิมก็ถอนหายใจเข็มดอกบ๊วยบนปลายไม้เท้าก็กลายเป็นผงละเอียดล่วงลงพื้นชาวยุทธทั้งปวงต่างตกตะลึงในฝีมือของหลวงจีนเลี้ยวอิมหลวงจีนเลี้ยวอิมหัวเราะเอ่ยว่าแปะไทกัวเจ้ายอมแพ้หรือยังแปะไทกัวก็ยอมจำนนในฝีมือแต่ตนนั้นไม่ยอมแพ้ที่หลวงจีนเลี้ยวอิมนั้นฝ่าฝืนข้อห้ามของสำนักหลวงจีนเลี้ยวอิมก็บอกให้แปะไทกัวยินยอมติดตามฮือคักไต้อ๋องจะดีกว่าถ้าองค์ชายสี่ขึ้นครองราชจะได้สบายกันทั้ง8ผู้กล้ากังหนำแต่แปะไทกัวยืนกรานไม่ยินยอมหลวงจีนเลี้ยวอิมจึงบอกให้แปะไทกัวนั้นไปรวบรวมศิษย์ร่วมสำนักมาจัดการตนก็ได้แต่ตนนั้นเป็นถึงศิษย์พี่ใหญ่เหตุผลของตนก็คือไม้เท้าอันนี้แปะไทกัวรู้ดีว่าต่อให้ตนกับศิษย์ร่วมสำนักทั้งหมดร่วมมือกันก็คงจะเอาชนะหลวงจีนเลี้ยวอิมศิษย์ผู้พี่คนนี้ไม่ได้หลวงจีนเลี้ยวอิมจึงตวาดให้แปะไทกัวนั้นคุกเข่ายอมจำนนพลันมีเสียงแหลมเล็กดังว่ากระดูกของอาจารย์ยังไม่ทันจะเย็นก็มาข่มเหงศิษย์น้องแล้วเหรอหลวงจีนเลี้ยวอิมหันไปตามเสียงร้องเอ่ยถามว่าใครบังอาจล่วงเกินปรากฏว่าเป็นเสียงออกมาจากหลี่ซังซังหลี่ซังซังกระโดดออกมาจากโต๊ะร้องว่าแม่ชีแขนเดียวนั้นสั่งให้ตนมาชำระสำนักกำจัดศิษย์ทรยศหลวงจีนเลี้ยวอิมเห็นว่ามีชายหนุ่มเป็นคนเอ่ยวาจาแม้จะมีโทสะแต่ตนนั้นเป็นผู้ใหญ่กว่าจึงข่มอารมณ์เอ่ยว่าเจ้าเป็นศิษย์ของใคร ทำไมแม่ชีแขนเดียวจึงต้องให้เจ้ามาชำระสำนักให้ไปเชิญอาจารย์ของเจ้าออกมาจะดีกว่าจะได้สั่งสอนทีเดียวลีซังซังตอบว่าถ้าอาจารย์ของตนออกมาหลวงจีนเลี้ยวอิมก็ต้องคุกเข่าขอโทษทันทีหลวงจีนเลี้ยวอิมพูดด้วยความโกรธว่าให้เวลา3 เดือนจงไปพาอาจารย์ของเจ้ามาไม่งั้นตนจะทรมานชายหนุ่มนั้นให้สาสมลีซังซังกลับเอ่ยว่าอาจารย์ของตนนั้นอยู่ที่นี่แล้วหลวงจีนเลี้ยวอิมก็กวาดตาดูรอบด้านร้องให้อาจารย์ของหลี่ซังซังนั้นเผยตัวออกมาหลี่ซังซังชูมือขวาขึ้นร้องว่าคุกเข่าลงในมือของหลี่ซังซังมีป้ายทองคำอันหนึ่งหลวงจีนเลี้ยวอิมเห็นเข้าก็หน้าซีดเผือกทันทีป้ายทองในมือของหลี่ซังซังนั้นเป็นป้ายของแม่ชีแขนเดียวจารึกกฎของสำนักไว้10 ข้อศิษย์ทุกคนย่อมเคยคุกเข่าต่อหน้าป้ายทองนี้แล้วหือคักใต้อ๋องเห็นหลวงจีนเลี้ยวอิมนิ่งเงียบไปก็กระซิบว่าถ้ายอมอ่อนข้อให้กับเด็กหนุ่มนี้ก็จะเป็นที่เย้ยหยันของผู้คนได้หลวงจีนเลี้ยวอิมได้สติก็คิดว่าอาจารย์ของตนนั้นก็ได้ตายไปแล้วทำไมตนจะต้องเกรงกลัวผู้อื่นอีกลีซังซังจึงตวาดว่าบังอาจลบหลู่ดูหมิ่นอาจารย์รีบคุกเข่าหลวงจีนเลี้ยวอิมคำรามแล้วฟาดฝ่ามือออกหมายชิงป้ายทองคำมาทำลายลีซังซังใช้มือซ้ายเข้ารับฝ่ามือส่วนมือขวาก็เก็บป้ายทองใส่อกเสื้อกระแสลมจากฝ่ามือของหลวงจีนเลี้ยวอิมแรงจนภาคโพ่หัวของหลี่ซังซังหลุดล่วงลงมาทำให้ผมยาวสยายที่ซ่อนไว้เปิดเผยออกแปะไทกัวกระโดดตัวลอยร้องว่าที่แท้เจ้าคือศิษย์น้องแปดหลี่ซังซังผู้นี้ก็คือหลี่ซื่อเหนียงปลอมแปลงมาถังเหียวลังรู้สึกตื่นเต้นดีใจที่ได้พบหลี่ซื่อเหนียงอีกครั้งและยังตำหนิตัวเองที่โง่งมไปซังนั้นแปลว่าคู่ซังซังก็แปลว่าสองคู่หลี่ซื่อเหนียงเป็นบุตรคนที่สี่สองคู่เท่ากับสี่ชั้นไหนตนถึงนึกไม่ออกแต่พอถังเหียวลังมองดูหลี่ซื่อเหนียงก็เห็นว่านางรับฝ่ามือของหลวงจีนเลี้ยวอิมได้โดยไม่ล้มลงหลวงจีนเลี้ยวอิมพอรู้ว่าหลี่ซื่อเหนียงเป็นศิษย์ผู้น้องของตนก็อ้างความอาวุโสให้หลี่ซื่อเหนียงนั้นทำความเคารพตนแต่หลี่ซื่อเหนียงกลับถมน้ำลายใส่เอ่ยว่าขนาดอาจารย์ท่านยังไม่เคารพทำไมข้าจะต้องเคารพท่านด้วยใครเป็นศิษย์น้องของท่านจบคำหลี่ซื่อเหนียงก็ชักกระบี่ออกชี้ไปยังหลวงจีนเลี้ยวอิมหลวงจีนเลี้ยวอิมกระแทกไม้เท้าดังสนั่นตวาดว่าบังอาจนักแล้วก็ร้องบอกกับเหล่าชาวยุทธว่าหลี่ซื่อเหนียงนั้นไม่ใช่คู่มือของตนใครสยบนางได้จะมีรางวัลเหล่าชาวยุทธพากันลุกขึ้นเดินเข้าหาหลี่ซื่อเหนียงหลี่ซื่อเหนียงสะบัดกระบี่เป็นเงารัศมีสีขาวพวยพุ่งออกรอบทิศร้องว่าหน้าไม่อายใช้คนมากกลุ่มลุมยังไงชาวยุทธนั้นก็ยังพอจะมีเกียรติบ้างพอได้ฟังก็หยุดชะงักลงฮาปูทอจึงเอ่ยว่าในเมื่อเป็นเรื่องส่วนตัวก็อยากให้ทั้งสองสู้กันอย่างยุติธรรมตัวต่อตัวฮาปูทอเป็นประธานสำคัญในงานนี้เอ่ยวาจ จาแม้จะไม่ดังมากแต่กลับกังวานก้องไปทั่วบริเวณหลี่ซื่อเหนียงรับรู้ถึงกำลังภายในอันลึกล้ำของฮาปูทอและรู้ว่าวิชาที่ฮาปูทอใช้ก็คือวิชาราชสีห์คำรามแต่หลวงจีนเทียนเฮียกลับเดินออกมาตรงกลางเอ่ยว่าในเมื่อเป็นการสู้ตัวต่อตัวตนจะขออาสารับมือแทนหลวงจีนเลี้ยวอิมเองถือว่าเป็นการเปิดหูเปิดตาแล้วหลวงจีนเทียนเฮียก็พ่นลมระบายหายใจออกทางปากประตูหน้าต่างรอบศาลาเปิดออกดอกไม้นอกศาลาล่วงหล่นกลาวลงพื้นแสดงถึงกำลังภายในอันแข็งแกร่งแปะไถกัวร้องเตือนหลี่ซื่อเหนียงให้ระวังตัวหลี่ซื่อเหนียงเห็นว่าชาวยุทธในงานนี้ล้วนมีฝีมือร้ายกาจจึงคิดว่าถ้าตนจะต้องล่าถอยจะต้องทำอย่างไรเหลือไปเห็นนางขอทานชราก็ฉุกคิดบางประการได้จึงคิดจะเดินเข้าไปหาแต่นางขอทานชรากลับลุกเดินตามพวกหลวงจีนเทียนเฮียกับพวกคนอื่นๆออกไปที่ลานประลองด้านนอกแล้วพวกหลี่ซื่อเหนียงแปะไถกัวและถังเหี่ยวล้างยืนอยู่อีกฟากหนึ่งพวกหลวงจีนเลี้ยวอิมก็แยกยืนอยู่อีกฟากหนึ่งหลวงจีนเลี้ยวอิมเอ่ยขึ้นว่าในฐานะของศิษย์คนโตของแม่ชีแขนเดียวตนควรจะเป็นคนที่ทดสอบฝีมือของเหล่าศิษย์น้องตามหน้าที่หลี่ซื่อเหนียงได้ยินแล้วก็เปล่งเสียงหัวเราะออกมาหลวงจีนเลี้ยวอิมร้องว่าเสียสติแล้วเหรอแต่หลี่ซื่อเหนียงก็ไม่หยุดหัวเราะริมฝีปากของนางนั้นเผยอเพียงเล็กน้อยเสียงหัวเราะของนางดังก้องไปทั่วบริเวณสะท้อนไปไกลและเป็นเวลานานเหล่าชาวยุทธฟังแล้วต่างตื่นตระหนกว่ากำลังภายในของหลี่ซื่อเหนียงนั้นล้ำเลิศไม่แพ้วิชาราชสีห์คำรามเลยหลี่ซื่อเหนียงก้าวขึ้นลานประลองกลับมีคนโผขึ้นลานประลองแทนหลวงจีนเลียวอิมเป็นหลวงจีนให้หุนหัวเสียงหลวงจีนให้หุนหัวเสียงนี้จัดว่าเป็นคนที่มีเพลงกระบี่สูงล้ำเมื่อครู่ได้พลาดพลั้งต่อนางขอทานชราจึงคิดจะอาศัยโอกาสนี้รับมือแทนหลวงจีนเลียวอิมเพื่อล้างอายกู้ชื่อเสียงแล้วทั้งสองก็ไล่ลำเพลงกระบี่ออกต่างฝ่ายต่างผลัดกันลุกลับไม่มีพลาดพลั้งนับว่าสูสีมากจนผ่านไปถึง50กระบวนท่าทั้งเหียวล้างชมอยู่ก็อดเป็นห่วงหลี่ซื่อเหนียงไม่ได้แปะไถกัวต้องปลอบใจว่าหลี่ซื่อเหนียงนั้นไม่แพ้หรอกแต่ในใจก็นึกเป็นห่วงนางอยู่ไม่น้อยทางหลวงจีนเทียนเฮียนั้นมีการคบหากับหลวงจีนให้หุนมาก่อนเห็นทั้งสองต่อสู้กันอย่างสูสีจึงกล่าวชมเชยว่าหลวงจีนให้หุนนั้นได้เปรียบอยู่และหันมาประจบกับหลวงจีนเลี้ยวอิมหลวงจีนเลี้ยวอิมไม่ตอบอะไรแค่เสียงหัวเราะสาเทียนลานั้นเป็นผู้เดียวที่เคยเห็นเพลงกระบี่ของหลี่ซื่อเหนียงแล้วเมื่อ5 ปีก่อนจึงเอ่ยว่าหลวงจีนให้หุนนั้นเพลงกระบี่ ไม่เทียบเท่ากับหลี่ซื่อเหนียงหรอกที่สาเทียนล้ากล้าแสดงความคิดเห็นนี้ออกมาต่อหน้าฮาปูทอก็เพราะว่าตอนที่พวกตนสองพี่น้องได้รับคำเชิญจากองค์ชายสี่คิดว่ามีแต่พวกตนที่จะมีความหวังเป็นพระสังฆราชแต่พอมาพบหลวงจีนเลี้ยวอิมก็รู้ว่าฝีมือของพวกตนนั้นด้อยกว่าจึงไม่อยากจะถูกดูว่าไร้ค่าในที่นี้จึงกล่าวเสริมอีกว่าหลวงจีนให้หุนนั้นน่าจะสามารถทนได้อีกเพียงครึ่งชั่วยามเท่านั้นหลวงจีนเทียนเฮียจึงร้องท้าให้เดิมพันสาเทียนล้าจึงเดิมพันว่าถ้าภายในครึ่งชั่วยามหลวงจีนให้หุนไม่แพ้ตนจะกลับไปกบดานที่เกาะเหี่ยวตามเดิมหลวงจีนเทียนเฮียก็เดิมพันเช่นกันว่าถ้าภายในครึ่งชั่วยามนี้หลวงจีนให้หุนพ่ายแพ้ตนก็จะกลับคืนสู่ทะเลแชเชียไฮทันทีฮาผู้ทอเห็นว่าเรื่องจะบานปลายตนจะเสียกำลังฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปไม่ได้จึงรีบเข้าไกล่เกลี่ยครับเหล่าซือขอเล่าสามกระบี่สาวในตอนนี้ต้องหยุดไว้ก่อนแล้วกันนะครับเป็นอันว่าหลี่ซังซังก็คือหลี่ซื่อเหนียงที่ปลอมแปลงมานั่นเองหลี่ซื่อเหนียงยังไม่ได้ต่อสู้กับหลวงจีนเลียวอิมแต่กำลังต่อสู้กับหลวงจีนให้หุนที่ชำนาญเรื่องเพลงกระบี่อยู่หลี่ซื่อเหนียงจะเอาชนะได้หรือไม่มาติดตามเหล่าซือขอเล่าสามกระบี่สาวได้ใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับสวัสดีครับ
อย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตี๊ยมด้วยละกัน และก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆ ก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับ ฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกัน ขอบคุณครับ